สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้า/บ่ายนะคะ กับ VIP เช้าบ่ายเนาะประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 4 กับ 7 2 0 2 1 2 2 2 4 2 5 2 7 2 9 7 0 7 1 7 2 7 4 7 5 7 7 7 8 7 9 หรือจะเอาง่ายๆสั้นๆก็ 2 5 5 2 2 4 2 4 2 5 2 7 5 2 5 4 5 7 7 2 7 4 7 5 4 5 4 7 4 2 เนาะก็ง่ายๆสั้นๆนะคะ ตามตัวก็ 4 7 5 2 4 7 5 7 2 4 7 0 5 7 1 เนาะถ้าเลขคู่ก็ 2 4 0 2 4 6 2 4 8 นะคะ 571 573 579 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 1 กับ 4 0 กับ 3 เราจับ 1 กับ 3 ให้เนาะ 1 0 1 1 1 3 1 4 1 7 1 8 3 0 3 1 3 3 3 4 3 7 3 9 นะคะ 4 0 1 1 4 3 1 4 2 7 3 4 0 4 3 ระวังมันจะมีเบิ้ล 4 4 เด้อ 33 กับ 44 นะเบิ้ลเบิ้ลจับคู่กัน 1 3 3 1 1 4 4 1 0 3 3 0 0 4 4 0 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ซื้อเอาเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ เสียงพัดลมมันจะดังหน่อยเด้ออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ